ไงชาวโลกกับรายการผู้กล้าไม่ว่าวพลังว้าวโลก วันนี้ก็จะมาแบบเบาๆนะครับ พอดีวันที่ 19 แล้ว ที่เราไม่ได้ทำนะครับ ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมาย ก็เผลอเข้าไปในนี่นะครับ ในบางเว็บ PHPH เราไปเจอแบบฟรีพรีเมียมไป ผมไม่รู้อะสำหรับบางคนอาจจะเคร่ง hard mode อาจจะเคร่งถึงขั้นที่ว่าห้ามเข้าไปเสพห้ามเข้าแต่ว่าทุกวันนี้ยากครับ เปิด IG เปิด Facebook เปิด TikTok หรืออะไรที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า มันมีอยู่ในทุกอย่างตอนเนี้ยสิ่งที่เร้าอารมณ์เรา ให้จะเป็นสัตว์ร้าย ให้ความต้องการข้างในพลังเงี่ยม มันกระหายอยากจะขย้ำตลอดเวลา แต่เราต้องข่มไว้ครับสู้ ตอนนี้เรากำลังรวบรวมพลังแล้วผมกำลังคิดว่าจะต้องหา exercise การ work out ทำนะครับ ก็เลยไปนี่ครับ ย้อนเวลาไปในอนาคต แล้วก็มองว่าโหแข็งแกร่งมากเลย พลังที่ no fap พลังไม่ว่าวผู้กล้าไม่ว่าวพลังวาวโลก วันนี้ลืมพูดเลย โอเค มาตอนจบก็ได้นะครับ มันดีโคตรๆเลย ก็อยากจะแชร์พลังนี้ไปให้ทั้งโลกรับรู้ และอย่าลืมผมมีอันหนึ่งสำหรับ Nice Guy ที่หรือว่าผู้กล้าสายฮิลเนี่ย จะเป็นเรื่องที่เร้าอารมณ์แต่ว่าเรื่องเนี้ยผู้กล้าขยะนะครับ Trash Hero FF Triple F Clash Trash Hero Triple F F Class เนี่ย คู่มือทำลาย Nice Guy ที่ดีสำหรับวันนี้ ผู้กล้าไม่ว่าวพลังว้าวโลก ขอตัวไปโยกอย่างอื่นก่อนนะครับ และเราจะก้าวไปจุดสุดยอดของโลก และก้าวไกลไปจากจุดสุดยอดของตัวเอง เพื่อความแข็งแกร่ง อันยิ่งใหญ่ และไม่ว่าวและเราไปว้าวโลกด้วยกัน และ happy RAPLEESTYLE สำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ Good night.